หมอกไอน้ำนั้นทำให้อานุภาพการทำลายลำแสงของเมกิซิสลดลง นั่นจึงทำให้ไวเริ่มหัวเสีย จีโอได้ขว้าง Number Zero ของเขาโจมตีมาที่เมกิซิสแต่มันก็ป้องกันไว้ด้วย barrier ได้ จีโอจึงคิดหาวิธีชนะความแตกต่างทางด้านพลังนี้ ทางด้านรูบี้สร้อยคอของเธอก็กำลังเปล่งแสง แสดงปฏิกิริยากับวังวนพลังงานขนาดใหญ่ คิรินเดาว่ามันอาจจะเป็นพลังงานจากจิตใจชาวเมืองที่รวมกันเป็นหนึ่ง จึงเกิดเป็นวังวนพลังงานขนาดใหญ่ขึ้นมา และพวกเขาก็กำลังจะไปช่วย จีโอ ทางด้านเมเกซิสก็ได้กระหน่ำโจมตีไปที่ จีโอ คิรินก็ได้มาช่วยไว้ได้สร้อยคอของรูบี้ก็เริ่มเปล่งแสงสว่างขึ้นเรื่อยๆ จากการรวมใจเป็นหนึ่งของชาวเมือง เธอจึงขว้างสร้อยเส้นนั้นไปทำลาย barrier ของเมกิซิส นั่นจึงทำให้มันได้กรีดร้องออกมา คิรินจึงบอกให้ จีโอจัดการเต็มที่เลย และนึกถึงสิ่งที่เขาเคยสอนไว้ จีโอได้ปลดปล่อยสปิริตออกมาอย่างมหาศาล ไว้ได้ตกใจว่า จีโอนั้นได้ต่างจากคนก่อนลิบลับ เขาได้บอกว่าโอภาสกระจอกอย่างนั้นไม่สามารถเจาะทะลวงเกราะของเมกิซิสได้หรอก จีโอได้ขว้าง Number Zero ตัดขาของเมกิซิสทำให้ไว้มีความรู้สึกเจ็บปวดไปด้วย เพราะตัวเขานั้นได้เชื่อมต่อกับเมกิซิสไปถึงระบบประสาท รูปร่างของไว้ได้เริ่มเปลี่ยนไป จีโอนั้นได้ถูกเมกิซิสกลืนกินเข้าไป เขาได้พบกับตัวตนซาตานที่อยู่ในร่างเขา ซาตานนั้นก็ได้บอกว่าตัวเขาเองก็คือ จีโอนั่นแหละ และร่างกายของ จี โอ หรือภาชนะนี้ก็ใกล้ถึงเวลาสุกงอมแล้ว เขาจึงได้ทำพันธสัญญาให้กับ จี โอ ยืมพลัง ตัดมาทางด้านคอส เขาได้ตื่นจากฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขา เขากำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองเอนโทสึ เนื่องจากตรวจจับพลังงานสีแดงจากเมืองได้ ทาง จี โอ ก็ได้ดูสัญลักษณ์พันธสัญญาที่มือซ้ายของเขา รอยสักนั้นมันคือพลังของซาตาน หรือก็คือมือซ้ายของ จี โอ ได้กลายเป็นโอพาสไปแล้ว วิธีใช้มันก็ไม่ต่างจากการใช้โอพาสทั่วไป มันมีเอฟเฟกต์ดูดกลืนพลังจากคนอื่น แล้วนำพลังกลับมาใช้ได้ โคตรโกง เขาวางแผนที่จะดูดพลังสปิริตจาก จี โอ เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กลับมา ต่างฝ่ายต่างใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน เขาวางแผนที่จะดูดกลืนพลังสปิริตของ จี โอ เพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาสมบูรณ์ ต่างฝ่ายต่างให้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน และซาตานก็ปลุก จี โอ ให้ตื่นจากฝันร้าย